พาลูกหลานอยู่ในความ สงบ นั่งประจำที่ วันนี้เป็นวันศุกร์ ที่ สิบหก พฤษภาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เป็นวันแรมห้าค่ำเดือนหกปีมะเสง พระ ในวัดของเรา สี่สิบสี่ รูปลงมาฉัน สามสิบเอ็ด งดฉัน สิบสาม นาค สี่ วันนี้ท่านอาจารย์พ่อครูเล็ก วัดพิชัยพัฒนามงคลกรุงเทพแล้วก็ท่านอาจารย์ มาสองรูป แล้วก็มีท่าน อยู่วัด บ้านนาขามสังกะรีนาขามตะกอน ท่านย้ายไปอยู่ที่นั่น เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค ท่านได้จัดงาน ตัดลูกนิมิต ที่วัดพิชัยพัฒนมงคล หลวงพ่อก็ได้ไปแสดงธรรมวันช่วงวันที่สิบ วันที่ สิบสองนะนะ
วันที่สี่ครับ วันที่สี่ครับหลวงพ่อไปแสดง
วันที่สี่เนาะ หลวงพ่อไปวันที่สี่ว่ะ ได้ไปแสดงธรรมอยู่ที่นั่นนักพักคืนหนึ่งแล้วก็กลับขึ้นมากลับมาใช่ใช่ไปวันที่ห้า งานวันที่ห้าวันที่หกกลับขึ้นมาถ้ำกองเพลใช่ แล้วก็ งานของท่าน ท่านก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจถ้าจตุปัจจัยเกิดจากงาน ตัดลูกนิมิตท่านจะมาร่วมสมทบ สร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตวัดป่านาคำน้อย ในวันนี้ท่านก็ได้เอามาสมทบนะท่านโอนเข้าทางบัญชี เพื่อสร้างเจดีย์ พิพิธภัณฑ์เป็นจำนวนเงิน หนึ่งล้านบาทนะลูกหลานนะ พวกเราอนุโมทนาหนึ่งล้านบาท ที่ท่านมาร่วมสมทบ สร้างพิพิธภัณฑ์ แล้วก็วัดของท่านยงเก่า หลวงตาสมบัติ ท่านก็เอา <laughs> ขอดขอดล้อเล็ม จตุปัจจัย วัดของท่านยง อำเภอ อะไรจังหวัดจังหวัดเลย อันนั้นก็ท่านถวายมาหนึ่งแสนบาทหลวงพ่อไปทำของเพลเมื่อคราวที่แล้วนะ อาจารย์ท่านหลวงตาสมบัติ นะนี่นะ จตุปัจจัยก็ได้มาอย่างนี้นะลูกหลานกระจิบกระจ้อย ไหลเข้ามาเรื่อยๆก่อนใหญ่บ้างก่อนเล็กบ้าง แต่เมื่อกี้เนี่ยเมื่อวานวัน ที่สิบสี่วันนี้วันที่สิบหกเห็นวันที่สิบสี่โอนจ่าย สิบแปดล้านกว่ารวมกันทั้งหมดประมาณสิบเก้าล้าน รวมทั้งภาษีภาษีมูลค่าเพิ่มหักหน้าที่จ่ายลักษณะอย่างนั้นอ่ะ แต่บริษัทจริงๆได้ก็ประมาณสิบเจ็ดล้านกว่า แต่จำนวนนั้นประเกประขา รวมกันแล้วก็ประมาณสิบ แปดล้านสิบเก้าล้านทั้งซุ้มประตูทางวัดตาดด้วยนะหลวงพ่อได้จ่ายซุ้มประตูบ้านตาดด้วยพร้อมกัน เงิน นายช่างคุมงานดูแลงานด้วย หลายๆอย่างรวมกันแล้วก็สิบเก้าล้านกว่าลูกหลานจ่ายเมื่อวันที่ สิบสี่ที่ผ่านมานะ แล้วก็มีศรัทธาญาติโยมทางไกล ได้ส่งเสบียง อาหารมาร่วมสมทบถวายพระสงฆ์ นายสุพิษกันชัยนายแพทย์สุพิษกันชัย พร้อมครอบครัวจังหวัดพังงา และก็นายธนเดชนางภูริตาคตะสมบูรณ์ ทำบุญคล้ายวันเกิด เจ็ดพฤษภาหกแปด แล้วก็สิบหก หกเจ้าภาพถวายอาหารพระสงฆ์ร่วมกับโรงครัววัดป่านาคำน้อย นางสาวเกิดสิริเสนีวงศ์ณอยุธยาอุทิศให้แก่บิดามารดาที่ล่วงลับ แล้วก็ ผู้ส่งอาหารถวายพระคุณสุน คุณสุนสุนัตยา คุณสมนึกเหรียญตระกูลกรุงเทพ แล้วก็นางเยาวนิชเดชฉิมพรี อำเภอปากปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมสมทบอาหารตรงครัวพันบาท <laughs> เออนี่นะลูกหลานได้มาคนละทิศละทางถวายจังหัน โรงครัววัดป่านาคำน้อย โยมแต่งว่องวนิชโกทมทุเรียนนะเนี่ย แล้วก็อนุชาโต๊ะจีน เออ อะไรบางภูมิเลยน้ำน้ำ น้ำนมเปรี้ยว เออแอปเปิ้ล แซนด์วิช คนละทิศละทางกันลูกหลาน มาร่วมสมทบถวายอาหารพระสงฆ์พระสงฆ์ก็อย่างที่ว่านั่นน่ะวันนี้ลงบิณฑบาตออกบิณฑบาตทั้งหมดสี่สิบพระสามสิบเอ็ดรูปลงมาฉัน ลงลงมาฉันสามสิบเอ็ดรูปงดฉันสิบสามพระสี่สิบสี่ นาคสี่ หลวงพ่อเอง ก็อยากจะพูดกล่าว เรื่องพิพิธภัณฑ์ลูกหลานศรัทธาญาติโยมเพราะมันยัง ออกแบบ เรื่องการทำงานก็ เดี๋ยวนี้กำลังเขม็งเกี่ยวเกี่ยวกับ ทางรูปภาพบางทั้ง ประติมากรรมบางทั้ง ห้อง แสดงภายในพิพิธภัณฑ์ปฏิปทาของครูบาอาจารย์แต่ละท่านแต่ละองค์ด้วยนะ แต่ในคณะกรรมการเขาก็บอกกับหลวงพ่อว่า ยังประกาศหาผู้ที่จะมาเขียน กิจกรรมฝาผนัง เขียนภาพนะลูกหลานศรัทธาญาติโยมนะ แต่ว่า เอ ไอ เอ ไอ ออกแบบไว้ก่อน คล้ายๆ เอ ไอ ออกแบบไว้แล้วนะ จะให้เขียนอย่างไรแต่ในจากนั้นก็ช่างภาพ กิจกรรมฝาผนัง ก็จะเขียนภาพ ตามที่ เอ ไอ เขาออก เขาออกไว้แล้วนะก็ไม่ได้คิดอะไรเพียงแต่เขียนให้ไปตาม ที่ออกที่เขียนไว้ และก็ภาพ กิจกรรมฝาผนังเขียนภาพภาพความยาวในพิพิธภัณฑ์ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ เมตรนะความยาวนะ แต่สูงต่ำไม่เท่ากัน บางบางแผ่นก็สูงบางแผ่นก็ต่ำไม่เท่ากันแต่ความยาวเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบสี่ เมตรนะ ถ้าหากว่าลูกหลาน ผู้มีฝีมือ อยากจะฝากฝีมือไว้ในแผ่นดิน ขอเชิญลูกหลาน ขอเชิญ แต่ว่าตามไม่จริงค่าตอบแทนนั้น ความฟังแต่ว่าฝากฝีมือไว้ในแผ่นดินค่าตอบแทน คงจะมีบ้าง แต่ว่าเราก็นั่นแหละ เราก็เมื่อทำเสร็จแล้วเราก็ไม่ได้คิด ค่าเข้าชมค่า อะไรของผู้เข้ามาชมมามากราบมาไหว้ มีแต่ <laughs> ร่วมสละทุนหาทุนร่วมกัน แต่ว่าเรื่องสีเรื่องอะไรเนี่ยคณะกรรมการเขาก็คงจะจัดการให้ไม่มีปัญหาอุปกรณ์นะ แต่ว่าการเขียนเท่านั้นแหละมาออกแบบตามไม่จริงก็ประกาศหาลูกหลานผู้มีศรัทธา ผู้มีศรัทธาผู้มีฝีมือหรือว่ากลุ่มไหนก็ตามที่มีฝีมือจะรับห้อง ครูบาอาจารย์แต่ละห้องเออข้าพเจ้ารับห้องหลวงปู่มั่นข้าพเจ้ารับห้องพระพุทธเจ้าข้าพเจ้ารับห้องหลวงปู่เทศ <laughs> ลักษณะอย่างนั้นให้ข้าว่าเขียนเป็นตอนๆไป ถ้าลูกหลานได้ยินเสียงหลวงพ่อแล้วก็ถ้าผู้ใดสนใจขอเชิญนะลูกหลานนะ ประกาศหาผู้มีจิตใจจิตใจเป็นกุศลจิตใจกว้างขวางจิตใจมีน้ำใจจิตใจจะฝากคุณงามความดีไว้ในแผ่นดินเหมือนหลวงพ่อนะนะ หลวงพ่อฝากคุณงามความดีไว้ในแผ่นดินนะลูกหลานหลวงพ่อไม่ได้คิด เมื่อสร้างเสร็จขึ้นมาแล้วหลวงพ่อไม่ได้คิดว่าเอา ค่าตัว คนเล็กนั้นคนใหญ่นี้ต่างประเทศเท่านั้นเท่านี้ ไม่มีที่วัดของเรา ถ้าผู้ใดมาแล้วก็ขอเชิญเข้าไปชมไปกราบไปไหว้ไปแสดงความเคารพเคารพคารวะได้ทุกคน ไม่มีค่า เหมือนกับไม่มีค่าแต่ทรงคุณค่านะ ของที่อยู่ข้างในทรงคุณค่าแต่ผู้ที่เข้าไปเนี่ยจะมีคุณค่าหรือเปล่า เข้าไปก็แสดงความเคารพคารวะ ใน พ่อแม่ครูบาอาจารย์เหล่านั้น เหมือนกับเราไปกราบครูบาอาจารย์ เราก็ไม่ได้ จ้างผ่านประตูเข้าไปใช่ไหมล่ะ ไปด้วยความเคารพสักการะแต่ครูบาอาจารย์ทรงคุณค่าอยู่แล้วนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะลูกหลานพิพิธภัณฑ์ก็ทรงคุณค่าอยู่แล้วแต่พวกเราเข้าไปแสดงความเคารพคารวะ ในพิพิธภัณฑ์ เพราะนั้นขอเชิญลูกหลานทุกคน เดี๋ยวนี้กำลัง กำลัง กำลังตั้งตู้กำลังตั้ง ห้อง กำลังประกาศธรรมาปฏิมากรรมคล้ายๆว่าเข้างานรายละเอียดแล้วท่านี้นะ รายละเอียดละกำลังเตรียมตัวในรายละเอียดตกแต่งภายใน แล้วก็ ทำเป็นห้องแต่เพดงเพดานกำลัง ติดกันตะปัตตะพือเลยในลูกหลาน ฟังเพดงเพดานสายนงสายน้ำสายองค์สายแอร์ ได้ลงไปพุงพ่อไปเห็นนะก็อืม ลูกหลานทำได้งานและได้ละเอียด ทีท่วนดีมาก เมื่อทำเสร็จแล้วก็คงจะลูกหลานเข้ามาชม ต่างถิ่นต่างแดนไม่ขายหน้าแน่ๆหลวงพ่อว่านะ เป็นที่เชิดชูเป็นที่เจริญหูเจริญตาเจริญใจเป็นทึงเลยล่ะ เขามาเห็นก็จะทึงในจิตใจเลย หลวงพ่อว่านะแต่ขนาดหลวงพ่อไปดูทุกวันหลวงพ่อก็ยังทึงในจิตใจใช่ไหมล่ะ หรืออาจลูกหลานอาจจะถึง อาจจะ เกรดสูงกว่าหลวงพ่อก็ได้หลวงพ่อเป็นเกรดต่ำใช่ไหมล่ะเพราะบ้านนอกบ้านนาใช่ไหมล่ะแต่หลวงพ่อเห็นนี่ก็โอ้ถึงในใจนะลูกหลานนะ นี่แหละอันนี้ก็คือเมื่อสร้างเสร็จแล้วก็ถึงยังไงก็ตาม ถึงยังไงก็ตามคุณค่าของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่หลวงตาที่ท่านปฏิประพฤติปฏิบัติมา จุดนั้นเป็นจุดที่สูงส่งพวกเราก็ควร ได้แนวได้นำทำคำสอนของพระพุทธเจ้านำธรรมสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบผ่านมาแล้วเรานำมาแสดงนำมาแนะแนวแนะนำ ทั้งรูปเป็นรูปภาพด้วยทั้ง ทั้งเสียงด้วย ทั้งคติธรรมเป็นตัวหนังสือด้วย เราจะแสดงได้หลายแนวทางให้กับ ผู้ที่เข้ามาดูมาชมนะ ให้คล้ายๆกับว่าพอเข้ามาแล้วก็ พอมาเห็นมาอ่านมาศึกษาและเข้าใจ ในแนวทางแนวปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพราะ เราเน้นเรื่องพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมล่ะพิพิธภัณฑ์คล้ายๆว่าเป็นสื่อ สื่อส่วนหนึ่งลึกๆให้กับพวกเราได้ศึกษา ตามโบราณสถาน ที่ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านได้ปฏิบัติมาแล้วนะ อันนี้ก็แนะแนวแนะนำลูกหลานนะหลวงพ่อประกาศ หา จิตรกรรมฝาผนัง ขอเชิญลูกหลาน ผู้ที่จะฝากคุณงามความดีฝากฝีมือไว้ในแผ่นดิน แต่ในภาคอีสานของเราก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะ พวกช่างที่มาเขียน ภาพให้หลวงพ่อนะ ที่ศาลาเนี่ยโอ้ไม่ใช่ธรรมดาเห็นแล้วน่าทึ่งเหมือนกันนะ ที่เขียนภาพหลวงตามหาบัวหลวงพ่อที่หลวง เป็นนิมิต ที่หลวงพ่อฝันไป ฝันไปว่าการที่จะสร้างเจดีย์ของหลวงตาเนี่ยจะสำเร็จหรือไม่นะ หลวงพ่อไป เห็นหลวงตาแล้วก็เอาหลวงตาขึ้นขี่คอหลวงพ่อนะหลวงพ่อก็เดินพา ผ่านข้ามน้ำ ทำไมเราจึงทำอย่างนั้นเรา ถ้าหลวงตาเดินข้ามน้ำเนี่ยถึงยังไงก็ อายุมากขนาดนี้แล้วต้องหกล้มก้มกราบ เเราจะไปเดินจะไปทำยังไงจะไปอุ้มท่านก็ยังให้ท่านขี่คอเราเลยวะ เออพอเราก็นั่งลงขอนิมนต์ท่านขึ้นมาขี่คอท่านก็ขึ้นมาขี่คอเรา <laughs> ในความฝันนะลูกหลานนะ ลูกฝันก็จากนั้นเราก็เดินข้าม ขอนไม้ตะแบกสองขอนอีกต่างหากนั้นมันยังฝันชัดเจนเลยนะ ขอนไม้ตะแบกคือขอนมันลื่นใช่ไหมขอนไม้ตะแบก ในน้ำอีกต่างหาก แล้วก็มีหินโคโลโคเคกก็มีน้ำไหล ไหลมาจากภูเขานะ ก็เดินผ่านไปข้ามไปกับเดินผ่านไปได้ เพราะนั้นหลวงพ่อจึง การสร้างเจดีย์ของหลวงตาเนี่ยคราวนี้เนี่ยต้องมีอุปสรรคแน่นอน ต้องมีอุปสรรคนานับประการทีเดียวล่ะแต่ที่ยังไง แต่หลวงตาขี่คอเราอยู่คงจะผ่านไปได้คงไม่มีปัญหานะ นี่แหละอันนี้ก็คือ เขาก็เลยมาเขียนออกแบบเป็นเขียนแบบให้ <coughs> ที่ตามความ ฝันของหลวงพ่อนะนิมิตของหลวงพ่อความฝันของหลวงพ่อ อันนี้ก็ดูดูแล้วก็เป็นชื่อเป็นเครื่องหมาย ส่วนหนึ่งอีกเหมือนกันนะ อันนี้ก็เล่าเล่าเก่าๆให้ลูกหลานฟังแต่นี้ลูกหลวงพ่อ เออพอหลวงพ่อฝันเสร็จแล้วนะ <laughs> หลวงพ่อฝันเสร็จแล้วหลวงพ่อก็พูดให้โยมฟัง พอโยมเขาก็ไป เอาความฝันที่คำพูดหลวงพ่อไปพูดให้ช่างปฏิมาจิตรกรรมฝาผนังพูดเขาออกแบบเขียนเขียนออกมาเลย พอเขียนออกมามายกให้หลวงพ่อหลวงพ่อกำลัง กำลังอีลุงตุงนางกำลังคิดจะสร้างเจดีย์กำลังอันนั้นกันอยู่ที่บรรดาหลวงพ่อเอ้ยบ้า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  จะมาเขียนมันจะเพิ่งเปิดนะพ่อเอาปิดไว้ก่อนหลวงพ่อไม่อยากจะฟังไม่อยากจะดูหรอกเอาผ้าชนิดปิดไว้วะ เขาก็พลาสติกถุงพลาสติกเอาผ้าพลาสติกห่อไว้อย่างดีแล้วงั้นนะ หลวงพ่อก็เก็บไว้ที่ใต้ถุนหลวงพ่อใต้ถุนกุฏินะ ไปเก็บไว้ที่ที่สมที่เหมาะสมสมควร ปิดไว้อย่างดีเลย หลวงพ่อก็ยังไม่ได้เปิดเลยละ เดี๋ยวเขาจะเปิดออกมาเดี๋ยวเขาจะว่าอวดอ้างอย่างนู้นอย่างนี้ขึ้นมา อพอเสร็จแล้วพอสร้างเจดีย์เสร็จเรียบร้อยฉลองเรียบร้อยแล้วเอ้ย เออที่ป้ายมันอยู่เป็นอะไรวะที่เขาเขียนไว้มันมีอะไรวะวะเอามาเปิดดูสิวะ เออเขาว่าเป็นนิมิตเป็นความฝันของหลวงพ่อนะนั่นนะวะ เอามาเปิดดูสิ <laughs> พอเปิดพลาสติกออกมาดูอืมใช่ เออก็อืมก็ทางอย่างที่หลวงพ่อได้ฝันได้ นิมิตตอนใจใกล้สว่างวันนั้นจริงๆนั่นแหละนี่วะวะ นี่แหละจากนั้นหลวงพ่อเออ เออ พอเอามาเขามาปลายเขามาพูดแล้วแต่นั้นหลวงพ่อเขามามีรูปภาพเลย แล้วก็มี ความหมายหรือความแนะนำ รูปภาพด้วย หลวงพ่อ ภาพนี้เป็นภาพที่หลวงพ่อได้ เป็นนิมิตตั้งแต่จะสร้างเจดีย์ คุณโยมเปลวสีเงินเห็นเอา อันนี้เอารูปภาพมันก็ต้องเอาลงนะท่านอาจารย์นะท่านนะ เอาจะเอาลงอยู่แล้ว มันจะไม่ กระเลิกเออกระเลิกนะไม่ไม่ไม่อันนี้มันเป็นความที่เริ่ม ผมว่าสมควรจะเอาลง <laughs> เอาจุดแท้แต่ถ้าว่าศรัทธาญาติโยมเห็นพ้องต้องกันแล้วหลวงพ่อก็ไม่ว่าแล้ววะ เอาลงภาพเอาพูดรูปภาพลงได้ แล้วก็มีรูปภาพในในหนังสือ หนังสือเล่มสุดท้ายเล่มเจ็ดสิบห้านะลูกหลานก็เล่มกอนะ อันนี้ก็เล่าเล่ากล่าวๆให้ลูกหลานได้ฟัง หลวงพ่อไม่เคยอธิบายให้ลูกหลานฟังว่ารูปภาพจุดนั้นคืออะไรอันนี้ก็ คือมาสัมผัสเรื่องเกี่ยวกับจิตรกรรมฝาผนัง เนี่ยนะคราวนี้ก็เหมือนกันนะลูกหลานนะเขาเขียนใส่ เอ ไอ ขึ้นมาแล้วนะ เออเขาเขียนเป็นรูปออกเป็นรูปภาพออกมาแล้วนะ เออลักษณะยังไงแล้วก็ให้ลูกหลานเขียน ภาพตามที่ออกแบบ หรือจะมีแสดงความคิดเห็น แสดงความคิดเห็นที่แปลกที่มันดีขึ้นหรือว่าควรจะแก้ไขเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงยังไงในจุดหนึ่งจุดใดนะ อันนี้ก็คณะกรรมการก็คงจะพิจารณากัน ก็ไม่ใช่ว่าจะบังคับให้ เขียนตามจุดนั้นแต่ตามไม่จริงเขาก็ พิจารณาแล้วพิจารณาอีกกลั่นกรองและกลั่นกรองอีกไม่รู้กี่เที่ยวไม่รู้ว่าตีตลบทั้งฝ่ายพระทั้งฝ่ายฆราวาส ก่อนที่จะเป็นรูปภาพออกมาอย่างใน เอ ไอ นะ อันนี้ก็หลวงพ่อในฐานะที่เป็นหลวงปู่หลวงตาหลวงพ่อก็ฟังฟังฟัง จากคณะกรรมการจากลูกศิษย์ลูกหาทั้งฝ่ายพระด้วยทั้งฝ่ายฆราวาสด้วย พอเขาทำเสร็จแล้วเขาก็มา แนะแนวแนะนำมาบอกกล่าวให้หลวงพ่อได้ฟังพวกเออเออเอาทำ ดูนะ ให้ดูตามแนวแถวที่ ประวัติของครูบาอาจารย์แต่ละท่านแต่ละองค์นั่นแหละ เพราะว่าแต่ละองค์ประวัติของท่านก็ไม่เหมือนกันรูปภาพรูปลักษณะของท่านการเป็นมาการเป็นไป การประพฤติปฏิบัติธรรม แต่ถึงยังไงก็จะในกรอบ หลักพระธรรมวินัยนั่นแหละและถึงอีกอย่างหนึ่ง ถ้าหากว่า ลูกศิษย์ลูกหาบางเท่นบางคนท่านพูดเรื่องกล่าวเรื่องนิมิต เรื่องอภินิหารก็ดีเรื่องนิมิตต่างๆก็ดี ก็เอาลงเอาลงผมให้เป็นกระสายให้เป็น ผงชูรสนะ อย่าไปเอาลงมากถ้าเอาลงมากก็ลูกหลาน ยุคนี้สมัยนี้เขาจะว่าหาว่าพวกเรางมงาย หาว่าเรางมงาย เอาเรื่องไม่เป็นเรื่องมาพูดก็จะว่างั้นต้องเอาเรื่อง เออ เออ อนุสาสนีเอาอนุสาสนีปฏิหาร เอาอนุสาสนีคือแนวแนวคำพูดของท่านแนวการเทศของท่านและการแสดงธรรมของท่าน ออกมาชี้แจงออกมาแสดง ให้กับพี่น้องประชาชนได้ยินได้ฟังนั่น เอาจุดนั้นมา แต่ อิทธิปฏิหารก็ดีอเทศนาปฏิหารก็ดี เอาออกมาแต่อย่าเอาออกมามากนิดหน่อย แต่ตามไม่จริงในหลักของพุทธศาสนามี ถ้าไม่มี อิทธิปฏิหารอเทศนาปฏิหารพระไตรปิฎกไม่สมบูรณ์ พระไตรปิฎกไม่สมบูรณ์ ในการแสดงยมกปฏิหารบางของพระพุทธเจ้าบาง มีในหลักของพุทธศาสนาแต่ทุกนี้ยุคนี้สมัยนี้ ยุคนั้นสมัยนั้นก็มันก็หมดไปใช่ไหมล่ะ อย่างหลวงพ่อเปรียบเทียบนั่นนะต่อไปภายภาคหน้าเลยนะ ถ้าไม่เกิดมีเกิดศึกสงครามขึ้นมา อีลุงตุงนางกันมา เครื่องบงเครื่องบิน ไฟฟงไฟฟ้าดับไปทั่วโลกเพราะมันตีกันฆ่ากันใช่ไหมล่ะ แต่ที่พอมันเหมือนลุกขึ้นมาก็ มันล่นไปหาสมัยเก่าใช่ไหมเป็นคนป่าคนดงขึ้นมา แต่คนหนึ่งคิดได้ว่าเขาเขียนไว้ในฝาผนัง ทำเป็นรูปภาพเครื่องบินขึ้นมา เอ๊ะสมัยหนึ่งเขาว่าเนี่ยเครื่องบินเนี่ย <laughs> บินไปในอากาศจุคนได้ตั้งสี่ห้าร้อยคนนะ แต่เขาใช้เหล็กใช้น้ำมัน คนสมัยนั้นลูกหลานคิดว่าเขาจะเชื่อไหมโอ้ยหัวเด็ดตีนขาดเขาไม่เชื่อหรอก ท่อนเหล็กมันจะเอาขึ้นอย่างท่านท่อนเหล็กหนักๆแล้วมันจะเอาขึ้นได้ยังไงนะ แต่ขนาดหลวงพ่อเป็นเด็กนะ เป็นเด็กเสียงคนแก่เขาพูดกัน เขาว่าเขาว่าเนี่ยนะ ต่อไปนี่โทรทัศน์นะ มันอยู่ในห้องนะมันอยู่ในห้องเดี๋ยวรูปภาพเข้าไปในห้องเลยนะ รูปภาพคนนั้นเขา ฉายมาจากกรุงเทพนั่นนะจากที่ไหนๆมันจะเข้ามาในห้องเลย เออเราโอ้ย มันมีฝาบ้านฝาเรือนฝานั้นขนาดนี้มันจะเข้ามาได้ยังไงมันไม่ใช่หรอกมันโกหกกันเฉยๆนี่แหละนะ นะ มันไม่เชื่อเลยล่ะ พอได้เห็นจริงๆเนี่ยค่อยเชื่อนะนะ อันนี้คงเหมือนกันนะความเชื่อในยุคสมัยแต่ละสมัยมันมันแปลกแตกต่างกัน แต่สมัยครั้งพระพุทธเจ้าการแสดงฤทธิ์ได้การเหาะเหินเดินฟ้าได้เนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเป็นไม่ใช่ของแปลกเป็นธรรมดา แต่มาถึงยุคนี้สมัยนี้หรือโอ้เป็นของ เหลือวิสัยเป็นของ <laughs> ผิดปกติแล้วนะ นี่แหละเป็นมันเป็นยุคเป็นสมัยนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ อันนี้ก็หลวงพ่อพูดให้ฟังเป็นแนวความคิดให้กับลูกกับหลาน เป็นการฟัง เพราะในยุคนี้สมัยนี้เราจะไปหาว่าเราเก่งเรากล้า หัวเด็ดตีนขาดก็ไม่ใช่ต่อไปภายภาคหน้าอาจจะเก่งกว่านี้ก็ได้เก่งกว่ายุคนี้สมัยนี้ หรืออาจจะด้อยก็ได้มันเป็นธรรมชาติของโลกมันเป็นขึ้นขึ้นลงลง เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างที่ว่านั่นแหละนะ วันนี้หลวงพ่อให้แนวความคิดลูกหลานหลายๆแนว <laughs> โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปฏิปฏิมากรรมฝาผนังนะลูกหลานนะฟังฟังเอาไว้นะจุดนี้ถ้าว่าใครมีพรรคมีพวกมีลูกมีหลานมีเพื่อนมีฝูง ที่จะมาฝากฝีมือไว้ในแผ่นดินขอเชิญนะลูกหลานนะ ติดต่อไปทางเสียต้อมก็ได้ทางครูบาโจก็ได้เสียทีก็ได้ คณะกรรมการทั้งเสียอ๋อก็ได้มีหลายๆคนนะ <coughs> ที่ ต้องการที่จะ เขียนฝาผนังอยู่เพราะว่าจุดนี้คงต้องใช้เวลานานพอสมควรอยู่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่เมตรความยาวนะ และความสูงต่ำก็ไม่เหมือนกันอีกต่างหาก เอาตอนนี้ไปรับพรนะลูกหลานนะศรัทธาญาติโยมนะ สัพพโรคาวินิมุตโต สัพพสันตาปาวาสิโต สัพพเว รามาติกันโต เนมุโต จตุวังภาวะ สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย ติขายุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสนิจ จังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐานติอายุวันโนสุขัง ปาลังภาวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสทธาโสติภาวัน ตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรม นุภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเตภวตุสัพพมัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสติ ภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟังและดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ เอ็ม พี สาม และหนังสือ อีบุ๊ก รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี แอดวัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท วัดป่านาคำน้อย ดอท คอม สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา